ตะกี้ก็ร้อยข้ามไปหากันพุ่นล่ะ
ออก
มาแล้
เอาละเว้ยผู้ชมผู้เชียร์ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านชาวจังหวัดหนองคายและชาวจังหวัดใกล้เคียงมาดูเรือเที่ยวนี้เขาบอกว่าในนามของเรือพรพระแก้วจากสีฐานใต้สปป.ลาวใส่กับเรือดีเรือดังจากนครปฐมในนามของเรือแม่โขงเอกนาวาล่องน้ำน้ำเงินเปิดผายแรงต่างบทต่างเบียดต่างเสียดต่างสีขยับขยี้ตีแลนแซงกันออกมาแล้วเว้
ว เอาละเว้ยดูสิว่าเรือเราอยู่ฝั่งไทยเรือไทยอยู่ฝั่งเราล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงในนามเรือนี่พรพระแก้วใส่กันมากับเรือดีนี่นะแม่โขงเอกนาวาตะโขนต่างนี้ตะโขนตะสับตะโขนตะเบียดตะโขนตะเสียดตะโขนตะแซ่เรือดีพรพระแก้วมีกุมารนั่งอยู่บนหัวว่าแล้วก็
ย
เปิดไปมาแรงแสงนำมาเรือดีเรือดีแม่โขงหนีแล้ว
อ๋อหนีได้ไหมหนีได้รอดปลอดภัยหรือเปล่ามองด้วยสายตาขนาดนี้พรพระแก้วเราพรพระแก้วเรายังเหลื่อมล้ำอยู่พรพระแก้วเราหาพูดไม่ได้แม่โขงกับพรพระแก้วไทยแหละพรพระแก้วเรากับพรพระแก้วไทยเจอกันขณะนี้มองด้วยสายตาแม่โขงเอกนาวาหรือว่าเจ้าแม่บัวลอยตัวเรือเจ้าแม่บัวลอยออกนำหน้านำมาประมาณนำมันมาโขนเรือลึงขณะนี้ว่ายังไงพรพระแก้วจึงใช้แรงงานเด็กอยู่กูว่าใช้แรงงานเด็กพรพระแก้วสปปลาวใช้แรงงานอยู่ร่องน้ำแดงไม่สนใจแล้วหลับหูหลับตาไปหัวเรือน้ำแตกกระจุยกระจายกระเจิดกระจุยกระเจียวกระเจ้ากระเจียวกระเจ้ากลางเทศบาลเมืองหนองคายแล้วจ้า
ตอนนี้ในนามของแม่โขงเอกนาวาจากจังหวัดปฐมนครปฐมตอนนี้ตีแหงแสงหนีออกมาส่วนอีกลำหนึ่งในนามของพรพระแก้วพรพระแก้วผู้เป้านามนคนบ้านสีฐานใต้เมืองหาดไซฟองบ้านหรือสื่อหรือน้ำในนามของหนองคำแสนตอนนี้ตีแหงแสงจี้ขึ้นมาตีแหงแสงจี้ขึ้นมาแต่ว่าสีฐานหรือปฐานในนามของแม่โขงหนีแม่โขงหนีแล้วอาจารย์ได้
บอกว่าแม่โขงแม่โขงเอกนาวาร่องน้ำน้ำเงินเปิดไผ่แรงแสง
หนี
เปิดไผ่แรงแสง
หนี
เปิดไผ่แรงแสง
หนี
พรพระแก้ว
จี้
พรพระแก้ว
จี้
และแล้วแม่โขงเอกนาวาก็เกี่ยวก้อยพรพระแก้วไหล
เข้า
เข้าเส้น
เส้น
เส้นชัย
ชัยขอบคุณ
ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าตัดสินเรือชนะในเที่ยวนี้คือเรือในร่องน้ำน้ำเงิน
ครับในนามของเรือแม่โขงเอกนาวาเจ้าแม่บัวลอย
แม่โขงเอกนาวา ครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับขอบคุณครับ
ครับ